สวัสดีครับผมต้องกาวคริปโตนะผมในวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผมในประจำวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนั่นเองนะครับผมซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็เป็นไข้นะครับผมไข้ขึ้นมาเลยนะครับผมก็เลยแบบอ่ะพักผ่อนนะครับผมแล้วก็ทีนี้กราฟเองเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ขยับอะไรไปไหนบ้างนะครับผมแต่ว่าวันเนี้ยเอ่อเมื่อเช้าเมื่อเช้ามันมีการขยับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมก็เลยแบบอ่ะโอเคเรามาสามารถอัปเดตกันได้แล้วนะครับผมว่าเออเนี่ยมันน่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะผมแล้วก็ใครที่อยากสนับสนุนนะผมกาวคริปโต slash join นะผมสมัครเป็น Membership ได้เลยนะผมแล้วก็ตอนนี้ผมก็ทำ Twitter ด้วยนะผมก็สามารถเข้าไปอ่านใน Twitter ได้นะครับผมนี่ก็จะมีการติด Hashtag กาวคริปโตด้วยนะครับผมเวลาโพสต์กราฟอะไรแต่ละอย่างนะครับผมประมาณนั้นนะครับแต่มันก็จะมีเรื่องของทั่วไปด้วยนะครับผมที่ผมบ่นไปนะครับก็เหมือนโซเชียลมีเดียทั่วไปนั่นเองนะครับผมโอเคเรามาดูทางด้านของ Bitcoin กันเลยดีกว่านะผม Bitcoin เนี่ยถ้าเราดูกราฟวันเนี่ยเรายังเห็นการเคลื่อนที่ของมันนะผมยังอยู่คล้ายๆเหมือนแบบเหมือนเดิมอะเนาะคือมีการแบบลงมาย้อยเด้งขึ้นไม่มีแรงนะผมโดนตบลงมาป้าบเข้าไปก็กลายเป็นว่าตอนนี้ถ้าดูใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นชัดว่าตอนนี้มันทำ pattern เกี่ยวกับเรื่องของสามเหลี่ยมนั่นเองนะผมสามเหลี่ยมมีตลอดเลยนะผมซึ่งสามเหลี่ยมนี้นะผมจะ เป็นการเด้งก่อนนะผมอันนี้เด้งก่อนแน่นอนว่า ตรงนี้มีการเด้งเส้นแถวๆบริเวณสัก หมื่นแปดพัน แล้วนะผมแล้วก็มีการเด้งกลับขึ้นไปซึ่งถ้าเกิดว่าในกรณีนี้นะผมไม่เกินสองศูนย์แปดนะครับผมก็ มีโอกาสที่จะ หล่นลงไปจากตรงนี้นะผมซึ่งถ้าเกิดว่าหล่นลงไปจากตรงนี้นะเราวัดกันที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนี่ยตรงนี้นะมันก็จะมีโอกาสที่จะลงไปถึงประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันแหกขึ้นไปข้างบนนะครับผมมันก็จะมีโอกาสที่จะไปถึงตรงช่วงกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นั่นเองนะครับผมนี่ก็ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับในช่วงนี้ของ Bitcoin นะครับผม แล้วดู time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะเห็นว่าเออมันมีการแบบ ค่อยๆไหลนะครับผมเนี่ยค่อยๆไหล ตรงนี้ปั๊บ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 เหมือนกับว่ามันไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยไม่ค่อยมีแรงเลยเพราะว่าดู histogram นะครับผมดู histogram เนี่ยเขียวตรงนี้ปุ๊บไม่ค่อยมีแรงขึ้นอันนี้ก็ไม่ค่อยมีแรงขึ้นเท่าไหร่นะครับผมมีแต่มีการฉุดลงฉุดลงไปเรื่อยๆนะครับผม อาร์ เอส ไอ เองเนี่ยก็ถูกดูดลงมาจุดกึ่งกลางตลอดนะครับผมก็เลยกลายเป็นว่าตอนช่วงนี้ก็กลายเป็น sideway ไปก่อนนะครับผม sideway แบบออกข้างนานๆนะเนาะโอเคแล้ววันนี้วันจันทร์นะครับผมเรามาดู time frame week กันด้วยนะครับผมซึ่ง time frame week เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีการอ่านี่นะครับผม สังเกตอะไรไหมครับผม การซิกแซกของมันนะครับผม ตอนนี้มันลงมาใช่ไหมมันลงมายาวรวดนะครับผม ปกติเขียวเนี่ย ถ้าเกิดเขียวเป็นการแบบ rebound ธรรมดาใช่ป่ะ มันก็เขียวขึ้นมาตรงนี้นั่นเองนะผม แล้วแดงต่อ เห็นป่ะ แล้ววันนี้นะผมช่วงนี้มันก็เริ่มปิดปิดแดงนะผม แต่ว่าทีเนี้ยเส้นเส้นนี้แล้วนะครับผมคือเส้นนี้มันจะมีความรู้สึกว่า เออ มันเบาลงหรือเปล่านะ เออ ใช่ไหมเพราะว่าเจ้าตัว เอ็ม เอ ซี ดี ตัว histogram ตัวนี้นะผม สีแดงเนี่ยมันเริ่มเป็นสีแดงอ่อนแล้ว เออ ประกอบกับว่าเจ้าตัว time frame week นะผมมัน oversold มาแล้วนะ oversold มากี่สัปดาห์ละสามสัปดาห์แล้วนะผมเนี่ยสามสัปดาห์ตรงนี้นะผมอาจจะเป็นแบบดึงเส้นสีเหลืองลงมาข้างล่างก่อนนะครับผม แล้วค่อยกลับมาข้างบนใช่ไหมซึ่งตรงเนี้ยแน่นอนว่าแถวๆนี้บริเวณแถวนี้นะผมมันจะมีการพักตัวอยู่นั่นเองนะครับผมนะในประมาณสักสี่สัปดาห์ประมาณเดือนหนึ่งนะครับผมเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งตรงเนี้ยมันน่าจะมีการพักตัวอยู่นะครับผมเพื่อให้ไอ้เส้นสีเหลืองของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันลงมาแตะนะครับผม โอเค เรามาดูทางด้านของ Dominance เจ้าตัว ยู เอส ดี ที ดอท ดี นะครับผมก็เป็นตัวแทนของ Stablecoin นะครับผมก็มีการติดติดอยู่ช่วงที่ประมาณเกือบเกือบแปดนะครับผม เจ็ดจุดแปด ถึง แปด เนี่ยเนี่ยตรงนี้นะครับผมไม่ขยับไปไหนเลยนะครับผมก็ส่งสัญญาณว่าความไม่แน่นอนของตลาดณเวลานี้นะครับผมซึ่งณเวลานี้เนี่ยตลาดเนี่ยยังนิ่งยังทรงอยู่นะครับผมก็ต้องรออีกประมาณสัก สองสาม วันเนี่ยน่าจะมีอะไรให้เห็นกันบ้างนะผมก็หรือไม่ก็รอข่าวนะครับผมรอข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งที่มาช่วยนะครับผมทำให้เจ้าตลาดคริปโตเนี่ยมันสอดคล้องกับตลาดโลกอะไรอย่างนี้นะครับผมก็มีการเทลงมาหรือไม่ก็ดึงขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะผมก็ดูสถานการณ์อีกทีนะครับผมว่าใครเนี่ยจะเอาไปใช้จริงอะไรยังไงบ้างนะถ้าเกิดว่ามีการใช้จริงเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะทำให้มีการขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคแล้วเรามาดูทางด้านของ Dominance ของ Bitcoin นะครับผม Dominance ของ Bitcoin เนี่ยก็ลงมาเทก็คล้ายๆกับเจ้าตัวของเอ่อ Stable Coin นั่นเองนะครับผมซึ่ง Stable Coin เนี่ยมันก็ยังนิ่งๆอยู่ไอ้นี่มันก็ยังนิ่งๆอยู่นะครับผมถึงอ่า Bitcoin ไหลลงก็จริงนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยการที่ว่าราคาของ Altcoin เองเนี่ยไม่ได้ขยับไปด้วยนะครับผมแปลว่าเงินใน Bitcoin เนี่ยมันค่อยๆไหลเข้าสู่ Altcoin นั่นเองนะครับผมราคาของเจ้า Altcoin เนี่ยก็เลยไม่ขยับไปไหนใช่ไหมแต่ว่า Bitcoin เนี่ยมันจะค่อยๆลดนะครับผมเพราะอะไรเพราะว่า Dominance เองเนี่ยมันก็ลดลงตามด้วยนะครับผมเนี่ยเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราดู time frame สักสี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่าเนี่ยมันเป็นการ sideway แบบอ่ะค่อยๆลาดนะครับผมนี่เห็นป่ะถ้าดู ตามหลักเลยนะครับผมเนี่ยเห็นป่ะมันจะทำ higher low เรื่อยๆนะครับผมนี่ ลงมาใช่ไหมนี่เห็นเส้นนี้ไหมครับผมนี่ครับผม ลงมาไปเรื่อยๆมันเป็น channel เนาะเออก็จะเป็นการ sideway ลงนั่นเองนะครับผม ผนวกกับว่าราคาบิตคอยลง ดังนั้นแล้วเนี่ยเอาคอยขึ้นด้วยนะครับผม เจ้าตัว stable coin ยังนิ่งอยู่ ดังนั้นแล้วเนี่ยช่วงนี้เอาคอยเนี่ยจะเป็นอะไรที่น่าสะสมนะครับผมเพราะว่าเอาคอยเนี่ยไม่มีอะไรให้ลงแล้วนะครับผมโอเค เรามาดูทางฝั่งของ eth กันบ้างนะครับผม eth เนี่ยก็บอกได้เลยว่าตอนนี้ มันถึงน่าจะถึงจุดต่ำสุดของกราฟได้แล้วนะครับผม แต่ว่าทีเนี้ยถามว่าลงได้อีกไหม มันต้องมีการขึ้นก่อนนะครับผม ซึ่งการขึ้นตรงนี้นะครับผม อันนี้อาจจะเป็นแบบลง impulse ของ B ไป C ใช่ไหมการลง B ไป C เนี่ย อันนี้อ่าเราเห็นเจ้าตัวนี่แล้วนะครับผมอ่าเส้นกราฟนะ อืมถ้าเกิดว่าเราดูแบบ impulse เนี่ย อันนี้หนึ่งเนี่ยอันนี้ขึ้นสองอันเนี้ยสามป่ะ อันนี้สี่อันนี้ห้า เนี่ยเนี่ยแถวๆนี้นะครับผม ถ้าเรามองมองกันไปแล้วนะครับผมสี่จบใช่ไหมถ้าสี่จบปุ๊บห้าห้าอาจจะจบตรงนี้ก็ได้นะครับผมนะลองดูกันต่อไปนะครับผมว่าการ sideway ตรงนี้นะครับผมมันจะสะสมพลังขึ้นไปถึง พันสองร้อย หรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดว่าถึง พันสองร้อย แล้วแตกออกมาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วนะครับผมสำหรับ eth นะเอ่อเจ้าตัวของ ไอ เอส ไอ เองเนี่ยผมก็ฟ้องกันอยู่นะครับผมว่ามันกำลังโค้งขึ้นเนาะเออผนวกกับอ่า แมค ดี เองเนี่ยมันก็ตัดขึ้นมาแล้วนะผมตั้งแต่ตรงแถวๆนี้เนาะแต่ว่าทีเนี้ย มันขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอก short รอไว้ตรงนี้อ่าพอถึงเป้าแล้วเราก็เบรกเบรกไว้บ้างนะครับผมนะตอนนี้เนาะเพราะว่ามันไม่แน่ใจนะครับผมว่าอ่าเอาคอยเนี่ยมันจะไปทางไหนเพราะว่าบิตคอยเองเนี่ยมันก็ยังทำตัวไม่แน่นอนนะครับผมตอนนี้ บี เอ็น บี ถามว่าน่าเก็บหรือยังนะผมก็ถือว่าน่าเก็บแล้วนะผมก็ถ้าเกิดว่าต่ำๆมาแถวประมาณช่วงสองร้อยเนี่ยก็น่าเก็บอยู่นะผมแต่ว่า eth เนี่ย มันคล้ายๆกันนะครับผมคล้ายๆกันกับ eth เลยนะครับผมก็คือว่ามันอยู่ที่บริเวณแถวๆสองร้อยยี่สิบนะครับผมลักษณะกราฟเนี่ยก็จะคล้ายกัน คล้ายกันตรงที่ว่านี้นะครับผมก็คือ time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยก็เกิดเจ้าตัวของ rising wedge ด้วยพอสมควรนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าดูเจ้าตรงนี้นะเออเราก็จะเห็นคล้ายๆกันนะผมแต่ว่าทีเนี้ย เจ้าตัว บี เอ็น บี เนี่ย โครงสร้างของมันเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชัดเจนนะครับผมมันจะอ้างอิงจากตามตลาดได้เยอะพอสมควรนั่นเองนะครับ ก็เลยก็ ดูๆกันไปว่าถ้าเกิดว่ามันฟื้นตัวแล้วนะครับผมมันน่าจะดีดตัวเยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับผม อีกตัวหนึ่งนะผมที่น่าสนใจนะก็คือ Solana นั่นเองนะผม Solana เนี่ยตอนแรกเนี่ยมันก็มาแถวๆบริเวณเก้าสิบ แปดสิบอะไรอย่างนี้นะผมแต่ว่าทีเนี้ยมันร่วงลงมาแบบ ขั้นสุดแล้วนะครับผมขั้นสุดที่ว่าเนี่ยก็คือประมาณช่วงยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมตอนนี้คือผมมองว่านะอันเนี้ย มันเป็น wave สี่ของขาลงนะครับผม wave สี่ของขาลงในขา C ใช่ไหม C ส่งตรงลงตรงนี้นะครับผม ตรงนี้อาจจะจบแล้วก็ได้นะครับผม จบแล้วแล้วก็มีการขยึกขยือตรงนี้ ถ้ามันแตะๆมา สามสิบ ถึง ยี่สิบหก เนี่ย หรือ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับผม อีกหนึ่งรอบเนี่ย เนี่ยน่าจะเก็บเอาไว้ในสักหนึ่งไม้ก็ได้นะครับผม ก็ไม้ใหญ่ๆหน่อยนะ ตรงนี้ เพราะว่า เอ่อ ถ้าจะลงกว่านี้นะครับผม มันก็ ต้องแถมว่าถ้าลงกว่านี้คือคริปโตตายแล้ว ถูกป่ะ เนี่ย เพราะว่าจุดเริ่มต้นของมันเนี่ย มันจะอยู่บริเวณแถวๆช่วง นี้เลยนะครับผม เนี่ยช่วงเนี้ย ช่วงประมาณสี่ดอลซึ่งสี่ดอลเนี่ย ถามว่ามีโอกาสลงไหมก็มีโอกาสลงนะผมถ้ามันยังลงแบบไม่จบนะผมลงไม่จบลงได้อีกขาหนึ่งนั่นเองนะครับผมแต่ผมมองว่านะไอเนี่ย น่าจะจบแล้วนะผมเพราะว่ามันเป็นตัวหัวตาราง มันไม่เหมือนลูน่านะครับผมโอเคป่ะเออแต่ว่าทีเนี้ย ถ้าดูใน time frame หนึ่งวันเนี่ยเราจะเห็นว่า แมค ดี ใกล้จะตัดลงแล้วนะครับผม น่าจะมีการถล่มลงมาอีกหน่อยหนึ่งนิดนึงนะครับผมเนี่ยประมาณช่วงสามสิบเนี่ยเราลองดูพิจารณาครับผมว่ามัน น่าจะถึงหรือเปล่าเนาะ โอเคเรามาปิดท้ายเรื่องของ Tron กันบ้างนะครับผม Tron นี้ก็คือผมก็ยังติดตามกันอยู่นะครับผมแต่ว่าช่วงนี้นะครับผมก็มีการทรงๆว่าเหมือนจะฟื้นขึ้นไปนะครับผมนี่มีการแบบอ่าขึ้นมาอ่า higher low นั่นเองนะครับผมนี่มีการ อ่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้นะผมก็ต้องระวังระวังไว้ด้วยนะครับผมนี่ถ้าเกิดว่าเอ่อจริงๆแล้วเนี่ย มันน่าจะขึ้นแล้วนะครับผมนี่ขึ้นแล้วตรงนี้ใช่ไหม แต่ว่าทีนี้นะครับผม มันจะขึ้นไปถึงช่วงประมาณสักอ่าช่วง นี้ได้หรือเปล่านะครับผมนี่ช่วงนี้อ่าก็คือช่วงบริเวณแถวแถว ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสี่ นะครับผม ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า เนี่ยประมาณนี้นะครับผมได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเพราะว่าตอนนี้แนวต้านของมันเนี่ยมันจะอยู่บริเวณแถวนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่า ขึ้นไปถึงแนวต้านตรงนี้ได้นะครับผมมันก็จะขึ้นไปเป็นขาขึ้นแล้วนะครับผมก็ เอาเป็นว่ากรอบตรงนี้นะผมมันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเออแต่ว่ามันเริ่มบีบเข้ามาแบบแคบๆเริ่มเรื่อยๆแล้วนั่นเองนะครับผมก็อันนี้ก็คือเป็นการไซด์เวย์อีกยาวอะเนาะอืมสำหรับเจ้าตัวทรอนนั่นเอง โอเควันนี้ก็สั้นๆง่ายๆนะครับผมก็ เอาเป็นว่าตอนนี้ก็เราก็ต้องรอให้เจ้าตลาดคริปโตเนี่ยมันเลือกทางกันก่อนนั่นเองนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะผมใครที่อยากสนับสนุนนะครับผมกาวคริปโต slash join สามารถจอยเป็น Membership ได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มมี เทรดหนึ่งศูนย์หนึ่งให้ดูนะครับผมก็ตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับผมกำลังรวบรวมข้อมูลแล้วก็เอาให้ดูเลยดีกว่าไหมนี่นะครับผมก็ เนื้อหาง่ายๆเนี่ยเราจะทำคลิปประมาณแบบนี้นะผมเป็นแบบเฉพาะ Membership เท่านั้นนะครับผมก็จะมีเรื่องของการอ่า mindset ในการลงทุนนะผมตลาดวัวตลาดหมีแท่งเทียนแบบต่างๆ pattern chart ที่น่าจำนะครับผมแล้วก็รูปแบบกติกาในการเทรดอ่าแล้วก็มาถึง time frame และ indicator ที่เราจะต้องใช้แนวโน้มต่างๆของกราฟ support and resistance นะครับผมก็คือแนวรับแนวต้านนี่เห็นปะผมจะเรียบเรียนมาจากเริ่มจากชุดข้อมูลกันก่อนนะผมชุดความคิดกันก่อน แล้วก็เริ่มมาถึงเทคนิคอลใช่ไหมอันนี้คือเป็นการปูพื้นฐานนะครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของ risk reward อ่ะ money management อ่ะเราเรียนรู้พวกนี้กันก่อนนะผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการว่าสอนเริ่มซื้อขายเมื่อไหร่อะไรยังไงนะผมแล้วก็การใช้ระบบเทรดเข้ามาช่วยเพื่อสำหรับในเสริมความมั่นใจนั่นเองนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็น บทเรียนสำหรับ member นะครับผมที่สำหรับคนที่เอ้ย ดูแต่สัญญาณอย่างเดียวเนี่ยเอ้ยงูงูปลาปลาอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะเอามาตบเข้าให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับ Membership นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมรักทุกคนนะครับผมขอให้ได้กำไรทุกคนด้วยครับผมจุ๊บๆ